ตอนนี้มาเยี่ยมอาการสีหนุ่ม สีหนุ่มกักบริเวณอยู่ตรงนี้ครับ กักบริเวณอยู่ตรงนี้ พาสีหนุ่มมาอาบแดด อาบแดด อาการก็ทรงๆตัวเหมือนเดิม ไม่ดีขึ้น ไม่ลดลง ทรงตัวก็รักษาด้วยการให้น้ำเกลือ ให้กินอาหาร กินน้ำ กินยาครับ ลำคอน่าจะอักเสบ ก็สีหนุ่มอดทนหน่อยนะครับ สีหนุ่มอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ รู้สึกว่าเป็นหลายวันแล้วครับ อดทนหน่อยนะครับ บุญเรือง น้องบุญเรือง มาเล่นด้วยกันนี่แหละครับ ศรีสุดา ศรีสุดา มีบ้านใหม่แล้ว ศรีสุดา ศรีสุดามีบ้านใหม่แล้ว มีคนมาบริจาคบ้านให้หนึ่งหลัง เล่นกันตรงนี้เหรอ ศรีสุดา ไพโรจน์ แม่ประสมศรี แม่ประสมศรีจะขึ้นบ้านใหม่เหรอคะ แม่ประสมศรีก็จะขึ้นบ้านใหม่แล้ว ไพโรจน์ขึ้นไปจองก่อนเลยเหรอครับ เอา ไพโรจน์ขึ้นไปจองเลย ไพโรจน์ขึ้นไปจองบ้านใหม่แล้ว มีบ้านใหม่ มีผู้สร้างอุทิศให้ผู้วายชนม์ ตอนนี้เอามาเป็นบ้านให้น้องๆแมวอยู่ แมวขึ้นไปเล่นจับจองก่อนแล้ว ศรีสุดา <laughs> ศรีสุดาวิ่งเล่นแล้ว ศรีสุดาวิ่งเล่นแล้ว ทองเล็ก ทองเล็กกินน้ำอีกแล้ว เพชรลา เพชรลาขี้อ้อนละ เพชรลาขี้อ้อน อุ้ย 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 ขี้อ้อน เพชรลาขี้อ้อนแล้ว อ้อนแล้ว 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 อุ้ย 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 เพชรลาขี้อ้อนแล้ว พี่สมัย พี่สมัย ขวัญตา ขวัญตามาหาหลวงปู่แล้ว ขวัญตา น้องทองเล็ก น้องทองเล็กมาเลย ตามมาด้วยเหรอ ขวัญฤดี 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 สมบัติ นวรัตน์ ขวัญใจ กินข้าวกันเหรอคะ สมบัติ นวรัตน์ ขวัญใจ เพชรา กินข้าวกันเหรอคะ ลิขิต ไม่ผสมศรี วิ่งมากันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ให้ดูน้องๆเหมียว พุทธทานวัดปงชัย ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง